หมอกมืดเลยเมื่อเช้านี้นะคะเพื่อนๆมองไม่เห็นทางเลยฝนตกเมื่อวานนี้ค่ะแรง สวัสดีค่ะทุกคนป้าชากาแฟนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีทำ กาแฟโบราณแบบแก้วต่อแก้วนะคะ ทุกคนสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเปิดร้านนะคะ และยังไม่เคยทำนะจ๊ะ กาแฟโบราณแบบแก้วต่อแก้วนะคะ กาแฟโบราณกับ โอเลี้ยงเราใช้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆอันนี้ลวกกรองชาก่อนเนาะ
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กาแฟโบราณแบบแก้วต่อแก้วหรือชงครั้งละแก้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับมือใหม่ที่เริ่มเปิดร้านนะคะแล้วยังไม่อยากทำเบรกกาแฟไว้เนาะยังไม่รู้ว่าเราต้องใช้มากใช้น้อยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่การชงกาแฟเลยนะคะ ใช้กาแฟ2ช้อนโต๊ะพูนนะคะ ทุกคน2ช้อนโต๊ะพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องพูนก็ได้นะคะเพื่อนๆกาแฟก็แล้วแต่ละชนิดนะคะ กาแฟโบราณจะให้อร่อยต้องเข้มข้นนะคะ ชงแล้วน้ำดำๆเหนียวๆอย่างที่ป้าทำนะคะ ใส่น้ำร้อนที่150นะคะ กรองกาแฟกลับไปกลับมาสัก 5-6 รอบนะคะ ทุกคน ค่ะใส่นมข้นหวาน 30 ml ครีมเทียมครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะพอดีนะคะ เทน้ำ กาแฟลงไปเลยค่ะ น้ำกาแฟสกัด 150-160 ml นะคะทุกคน ตีทุกอย่างคนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีนะคะ เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะใส่นมข้นจืดนะคะ 30 ml นะจ๊ะ เพิ่มความมันกันนิดนึงนะคะเพื่อนๆ กาแฟโบราณเนี่ยเราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลหรือว่านมข้นหวานมากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกาแฟอบนมเนยมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนมันจะหอมๆมันๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สีกาแฟต้องได้อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆกาแฟโบราณถ้าจะให้อร่อยต้องเข้มข้นนะคะ น้ำกาแฟ เทใส่แก้วเลยจ้าเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะราดด้วยนมข้นจืดหรือจะใช้ฟองนมก็ได้ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพื่อนๆถ้ากลัวว่ามันจะเปลืองเนาะ เพราะบางพื้นที่วัตถุดิบมันแพงนะคะ มันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละพื้นที่ เสร็จเรียบร้อยจ้ากาแฟโบราณแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ทุกคนนำไปปรับ วันนี้เอามาแบ่งปันพอเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มขายนะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจหรือว่าใครที่อยากจะมีกาแฟโบราณเพิ่มในร้านนะคะ ขายชาไข่มุกอยู่อยากมีกาแฟโบราณโอเลี้ยงเพิ่ม กาแฟโบราณกับโอเลี้ยงใช้ ผงกาแฟตัวเดียวกันทำนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ วันนี้เอามาแบ่งปันกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปขายนะคะ วันนี้ ตั้งแต่เที่ยงจนบ่าย ไม่ได้ว่างเลยนะคะเพื่อนๆลูกค้าเยอะมากเลย แต่ว่าป้าถ่ายคลิปได้แค่นี้นะคะ ถ้าถ่ายมากกว่านี้มันจะตัดต่อยาก เพราะว่ามันจะยาวมากเลยลูกค้ามาเยอะมากนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ
เลย
ทั้ง ในประเทศและต่างประเทศที่เป็นกำลังใจให้กับป้าชากาแฟมาตลอดนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ
ไปละ
เอาหมีปั่นชาเขียวสองอ่ะ
มีชาเขียวสอง
แล้วก็นมหมีปั่นหนึ่งมิโก้โยเกิร์ตหนึ่ง
นมหมี
แล้วก็ชาเขียวสตรอเบอรี่
โยเกิร์ต จ้ะ มีเราก็สั่งเอาเราแต่เราก็มาคิดเมนูเอา สั่งมาแล้วเราก็ต้องทำให้ได้ตามเมนู มีของตัวเอง แก้วใหญ่22 ออนซ์หรือเปล่า แก้วเล็ก
แก้วยาว
16แก้วยีราฟ มันเป็นแก้วทรงยีราฟ ไซส์ก็พอกัน22 ออนซ์28 ออนซ์65 บาทโอ้73 บาท มันขึ้นเรื่อยอ่ะ แล้วถ้าเป็นร้านค้าก็75 8ไม่ถูกหรอก ไม่ทำง่ายนะมีแต่โซดา
เครื่องปั่นชาแบบ ดังขนาดนี้
โอ้เครื่องใหญ่เป็นอย่างนั้นเอง
เครื่องใช่เครื่องประมาณเนี้ย
เออแต่มันทนนะพวกเนี้ย ไอ้ที่เป็น
มันดัง
ใช่ปะ นี่กระดังนะ
อันนี้เรียกว่าค่อยนะ
เราปั่นแรงป่ะ เราปั่นแรงไหม
เสาร์อาทิตย์รถเยอะ
ไอ้นี่ตรง
เข้าชมฟรีเห็นมีดนตรีคอนเสิร์ต
ใช่เขาออกเขาให้เช่าร้านค้า
อ๋อพวก
พวกร้านค้าต้องไปเช่าที่เขาเอาดนตรีมาเล่น เพื่อชีวิตนั่นแหละ
ตรงที่เรา
ชอบใจคอนเสิร์ตอะไรตรงนั้น แล้วเดี๋ยวก็จะมีบิ๊กเมลเทนกันตรงนี้ ใช่มอไซค์อย่างเดียวมอไซค์วิ่งไง วิ่งส่งคนจากรีสอร์ทนะเที่ยวละ100โกงบางคนมันโกงราคาเพราะบางส่วนใหญ่มันมีมาจากที่อื่นวิ่งวินอ่ะมาซื้อเสื้อวินไง วิ่งวิน
แต่อย่างเราอยู่ในรีสอร์ทก็วิ่งส่งเสียได้แล้ว
อันนี้มันมีหมีปั่นเฉยๆด้วยใช่ไหม
ใช่ลง
เราหมีปั่นเฉยๆอ่ะ
ค่ะ
พวกที่มันวิ่งได้เยอะๆนะมันขู่เขา ขูดรีดเขา
หากิน
หากินแบบนี้ มีช่วงหนึ่งมันเป็นข่าวว่าเขาด่าด้วยเขาเพื่อนเนี่ย แต่ถ้าอยู่อย่างนี้วิ่งทั้งวันทั้งคืนนะเราวิ่งเลาะ เลยใช่คนที่เราไปส่งนั่นแหละเดี๋ยวเขาจะ
เอาเบอร์
ขอเบอร์เราไว้ เพราะมันเมา <laughs> กลับบ้านไม่ถูก เมา
ที่บอกว่าน่าจะรับคนรับคนแบบไปกลางไปเหนือไป
แต่ขากลับก็หามอเตอร์ไซค์กลับกันเองใครเมากลับตอนไหนนั่นอีกเรื่องนึง ก็เวลาเมามันเมากลับไม่พร้อมกัน
พ่วงข้างก็ดีเลย
คนข้าง
พ่วงข้างก็ดีเลย
เข้ายากมอเตอร์ไซค์ได้ดีสุด ส้วมสกปรกต้องสามารถ เพราะว่าไอ้พวกมาเที่ยวไม่สนใจหรอก ไอ้ที่ดราม่าน่ะมาซ้ำกว่าเขาอีก ไอ้มาบ่อยกว่าเขามันปี
แต่ก็มีแหละมีก็มาอยู่ดีเลย
140 40หมดเลย 40 มีหมดเลยมี40หมดเลย ไม่สี
แก้วมันเหมือนแก้วในตู้เย็นเพราะว่าที่หาที่มันแต่อยากได้แก้วเล็กกินไม่หมด
อะไรนะน้ำ นี่ไงแก้วเข้ากันหน่อยยกแก้วขึ้นมาดิ เขา22 ออนแต่เขาเป็นยีราฟเขาเรียกแก้วทรงยีราฟ
น่าจะข้างหน้าเนี่ย
แต่นั่นไม่มี
เดี๋ยว
แก้ว
มี
อยากกินน้ำมะพร้าว
คนชอบน้ำมะพร้าวมันชื่นใจเหมือนไอติมก็ปั่นแล้วเหมือนได้กินกะทิเหมือนได้กินกะทิร้อนๆได้กินได้ชื่นใจ
ถ้าพรุ่งนี้ออกมาไม่ได้
เดี๋ยวไปส่งจ้ะว่าก็ประมาณถึงนี่ก็ประมาณ9 โมงพรุ่งนี้ก็ประมาณนี้มั้งเวลา
ประมาณนี้
จ้ะโทรมาเดี๋ยวให้ลุงไปส่ง